สวัสดีครับ ผมทนาย IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ นี่ก็มาถึงตารางเงินเข้าบัตรคนจนเดือนเมษายน หกห้า แล้วนะครับ เดือนนี้จะมีสิทธิ์เพิ่มขึ้นมา แล้วก็สิทธิ์เดิมนะครับ จะมีเงินเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งวงเงินนะครับ เป็นผลจากมาตรการเยียวยาชุดใหญ่ของรัฐบาลนะครับ ไปดูกันว่าบัตรคนจนจะมีอะไรบ้างนะครับ เดือนนี้ นี่นะครับ เริ่มกันเลยก็คือวันศุกร์ที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จะมีทั้งสิ้น สี่ รายการที่เป็นรายการเดิมนะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มวงเงินหนึ่งรายการ ส่วน สอง รายการนะครับ จะเป็นรายการใหม่ เริ่มกันที่รายการแรกนะครับ เป็นรายการเดิมก็คือค่าโดยสารรถสาธารณะห้าร้อยบาท กดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้ ค่าโดยสารรถประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ หรือรถเมล์ขสมก และรถไฟฟ้า ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งได้รับเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนในกรุงเทพ แล้วก็ หก จังหวัดปริมณฑลได้แก่นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐม ค่าโดยสารบขสนะครับ หรือรถทัวร์บขสห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่จะต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารบขส และก็ค่ารถไฟ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประจำตัวประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารรถไฟ สิทธิ์ต่อมานะครับก็คือส่วนลดค่าซื้อก๊าซ แอล พี จี สิทธิ์นี้เป็นสิทธิ์เดิมนะครับ แต่มีการเพิ่มวงเงินขึ้นมาใหม่นะครับ จากเดิมนะครับก็คือ ห้าสิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือน ตอนนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นมานะครับ ตาม สิบ มาตรการเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับ ที่เพิ่งเคาะมาวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้นะครับ ก็คือจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อ สาม เดือนนะครับ วงเงินใหม่นี้ก็คือเดือนเมษายนนะครับ ถึงมิถุนายน หลังจากนั้นก็จะกลับไปที่ ห้าสิบห้า บาทเหมือนเดิมนะครับ วงเงินนี้นะครับ กดเป็นเงินสดไม่ได้ แล้วก็สะสมไม่ได้ โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนเลย แล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรไปซื้อการ์ดกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงาน ไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลา สาม เดือน แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด สิทธิ์ต่อมานะครับก็คือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อย และ สามร้อย บาท กดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้ วงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภค เพื่อใช้ซื้อของใช้จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิต สินค้าเพื่อการศึกษา และวัสดุการเกษตร ซึ่งจะต้องใช้กับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าอื่นๆ ที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด สำหรับผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับวงเงินช่วยเหลือ สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรที่มีรายได้ตั้งแต่ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี จะได้รับวงเงินช่วยเหลือ สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน สิทธิ์นี้นะครับจะใช้ได้เฉพาะที่ร้านธงฟ้าหรือร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดนะครับจะไปใช้ที่ร้านคนละครึ่งหรือร้านเราชนะพวกนั้นไม่ได้นะครับสำหรับวงเงิน สองร้อย กับ สามร้อย นี้นะครับและต่อมานะครับก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สี่จำนวน สองร้อย บาทกดเป็นเงินสดไม่ได้แล้วก็สะสมไม่ได้นะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ทุกคนโดยจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นหรือร้านธงฟ้าและค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจากร้านค้าหรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่สี่รอบเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะโอนให้เดือนละ สองร้อย บาทต่อคน นี่เป็นยอดวันที่หนึ่งก็จริงนะครับ แต่วงเงินนี้นะครับสามารถซื้อของที่ร้านธงฟ้าก็ได้ แล้วก็สามารถซื้อของที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่สี่ก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งเดือนนี้นะครับจะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะไม่มีแล้วนะครับถ้ารัฐบาลไม่มีการต่อมาตรการออกไปนะครับ สิทธิ์นี้ดีกว่าสิทธิ์เมื่อสักครู่นะครับ เพราะว่าสามารถเอาไปซื้อของกินของใช้ได้เรียกว่าทั่วๆไปเลยนะครับ ร้านข้างทางอะไรก็ใช้บริการได้นะครับ ถ้าร้านเขาเข้าร่วมโครงการนะครับ ไม่ต้องไปง้อเฉพาะร้านธงฟ้าอย่างเดียวนะครับ และนี่นะครับสิทธิ์ใหม่ของเดือนนี้นะครับ เมษายนก็คือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แอล พี จี จากปตท.จำนวนเงินคือ หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อเดือน สิทธิ์นี้นะครับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้แล้วก็สะสมก็ไม่ได้นะครับ สิทธิ์นี้เฉพาะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มร้านค้า หาบเล่ แผงลอยอาหาร จำนวนประมาณ ห้าพันห้าร้อย คน โดยจะได้รับวงเงินช่วยเหลือตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สิทธิ์นี้เป็นสิทธิ์ใหม่แต่จริงๆก็เป็นสิทธิ์เดิมที่เคยแจกนะครับแจกแจกหยุดหยุดตอนนี้ก็จะมีการแจกใหม่นะครับ อีก สาม เดือนเท่านั้น ต่อมานะครับ จะเป็นวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีทั้งสิ้นก็คือ สอง รายการนะครับ รายการแรกนะครับ ค่าน้ำประปาฟรีจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน กดเป็นเงินสดได้แล้วก็สะสมได้ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์นี้ก็คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว และใช้น้ำประปาในรอบเดือนมีนาคมดังนี้ก็คือเดือนมีนาต้องเข้าเงื่อนไข สาม ประการนี้นะครับ ก็คือจะได้รับสิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีกรณีที่ใช้ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ส่วนที่เกิน หนึ่งร้อย บาทแต่ไม่ถึง สามามร้อยสิบห้า บาทต้องชำระด้วยตนเองชำระนี้ก็คือเฉพาะในส่วนที่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ส่วนที่ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทก็ยังได้รับโปรโมชั่นอยู่ก็คือไม่ต้องจ่ายเงื่อนไขสุดท้ายนะครับสำคัญที่สุดเลยก็คือถ้าหากใช้เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับผู้ถือบัตรจะต้องชำระค่าน้ำเองทั้งหมดเลยก็คือหนึ่งร้อยบาทแรกก็จะไม่ได้ด้วยนะครับเรียกว่าจะไม่ช่วยอะไรเลยถ้าท่านใช้น้ำเกินนะครับเงื่อนไขนี้มีไว้ก็เพื่อให้ทุกท่านประหยัดน้ำนั่นเองนะครับก็คือพยายามว่าห้ามใช้น้ำไม่ให้เกินสามร้อยสิบห้าบาทไม่งั้นจะต้องจ่ายเองทั้งหมดนะครับเมื่อบิลค่าน้ำประปามาผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนจากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิทธินี้ไม่สามารถใช้ได้กับประปาหมู่บ้าน อบต.หรือเทศบาล สิทธิต่อมาก็คือค่าไฟฟ้าฟรีจำนวน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สิทธินี้ก็สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ แล้วก็สะสมได้ด้วยนะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธินี้ก็คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช้ไฟฟ้าในรอบเดือนมีนาคม ดังนี้นะครับ เงื่อนไขก็คล้ายๆกับน้ำนะครับ ก็คือมีสามข้อก็คือได้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรี กรณีที่ใช้ไฟไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือนนะครับ แต่ต้องติดต่อกัน สาม เดือน สองนะครับ ก็คือได้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรี กรณีที่ใช้เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน แต่ยังใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทนะครับ ก็คือมากกว่าตรงนี้หน่อยนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็คือต้องไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท เงื่อนไขสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือถ้าหากท่านใช้เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะต้องชำระค่าไฟฟ้าเองทั้งหมดเลย เรียกว่าบาทหนึ่งก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังอย่างที่สุดนะครับ ถ้าไม่เกินท่านก็จะได้ใช้ไฟฟรีนะครับ เฉพาะในส่วนที่ท่านใช้ไปจริงนะครับ อย่างเช่นถ้าท่านใช้ไฟไป สองร้อย บาทท่านก็จะได้ใช้ฟรี สองร้อย บาท เวลาเขาคืนเงินเขาก็จะคืนเงินให้ สองร้อย บาทนะครับ เขาจะไม่คืนเงินให้ท่าน สามร้อยสิบห้า บาทตามนี้นะครับ ถ้าท่านใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท เขาก็จะคืนให้เท่าที่ท่านใช้จริง แต่ถ้าเกินตรงนี้ก็คือจบนะครับ บาทเดียวก็ไม่ได้อะไรเลย เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามา ผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายการต่อมานะครับ ก็คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีทั้งสิ้นก็คือ หนึ่ง รายการนะครับ เป็นเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวน สองร้อย บาท กดเป็นเงินสดได้และสะสมได้ ผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุครบ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน จากเดิมที่เคยได้รับ แปดร้อย บาทในทุกวันที่ สิบ ของเดือน รวมจะได้รับเบี้ยความพิการเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนโดยกรมบัญชีกลางได้กำหนดวันจ่ายเบี้ยความพิการเข้าในเดือนต่อๆไป ประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือน โดยมาตรการนี้จะมีตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นอกจากนี้ในส่วนผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี แม้ไม่มีบัตรคนจนก็จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน เช่นเดียวกัน